จ้าสวย
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ๆค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดียามเช้าของวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคมค่ะ ตอนนี้นะคะ พ่อก็ได้เอาอาหารมาให้นะคะ นางก็จะอ้อนกินนิดหน่อยค่ะ
เห็นไหม
จ้าสวยๆก่อน นางจะเดินตามแล้วค่ะ น้ำหวานเล่นสปาโคลนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่ะ ก่อนจะเก็บเศษอาหารก่อนจะเอาลงน้ำนะคะ ก็ต้องให้นางกินอาหารก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ต้นลอยพันน้ำหวานครับผม
ค่ะ
สวัสดียามเช้าๆครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ตื่นเช้ามากกมาเก็บขยะครับผมพี่น้องครับ ตื่นขึ้นกับแม่นออกมาหาแล้วครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ จะพาน้องน้ำหวานกับเพื่อนๆนะคะ ของซุ้มท่าทรายของเรานะคะ ไปทอดกฐินที่วัดบ้านทาราชนะคะ แล้วก็จะมีขบวนแห่นะคะ แห่ช้างนะคะ เมื่อคืนฝนก็ตก ค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ คนเราก็ได้นำมูลของน้ำหวานนะคะ ไปทิ้งนะคะ ทำแบบนี้ทุกเช้าเย็นนะคะ น้ำหวานก็ได้กินอาหารไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนหล่อยนะคะ ก็เก็บขยะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพาพี่ FC นะคะ ไปดูน้องช้างเชือกอื่นๆค่ะ ว่าตอนเช้านะคะ เขามีกิจกรรมทำอะไรกัน ควานช้างทำอะไรกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แล้วก็จะเดินไปหาพังพี่ดาวก่อนนะคะ นี่นะคะก็เป็นควานตาล ควานตาลมาแต่ไหนเนาะ ครับสวัสดีครับ ควานตาลมาเก็บขยะน้องพังแม่โบวี่ใช่ไหมคะ สถานที่ก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะคะ พี่น้อง พี่ FC เพราะว่าฝนตก แทบทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็เป็น นี่ก็เป็นน้องเมฆของเรานะคะ ควรสำรองของพังพี่ดาวค่ะ ก็ได้มาเก็บเศษอาหารช่วยควรโจ้ค่ะ ช่วยควรโจ้บางครั้งก็ติดภารกิจไปหาย่านะคะ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บผม
น้องพังพี่ดาวก็ทักทายพี่ FC แล้วนะคะ พังพี่ดาวออกเสียงหน่อยเร็วจ้าสวยๆหน่อยเร็ว
สวยๆเร็ว
จ้าสวยๆเร็ว
ตาม
น้องพี่ดาวสาวหุ่นใหญ่ร่างใหญ่ของเรานะคะ วันนี้เขาว่าจะมีงานเนาะ บ้านทาราชจะ
ครับ
ทำอะไรคะ
แห่กฐินครับผม
แห่กฐินของ กลุ่มอะไรนะ
กลุ่มช้างวัฒนธรรมครับผม
กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะคะ วันนี้ก็จะได้ ให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะเห็นภาพสวยๆวันนี้เนาะ เดี๋ยวทางทีมเดี๋ยวทางเรานะคะก็จะลงให้พี่ๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราประเพณีบ้านเรานะคะประเพณีแห่กฐินของบ้านทาราชค่ะ เหมือนฟังพี่ดาวอยากเล่นกับหนูเลยนะคะ ฟังพี่ดาวเนี่ย ไม่สปาโคลนเหมือนน้ำหวานเลยค่ะ
เขาลงน้ำครับผม
อ๋อคือว่า เราให้อยู่ตรงนี้นะคะเขาก็จะลงเล่นน้ำของเขา
ครับ
กินน้ำของเขาเองนะคะแต่น้ำหวานก็ ยังว่านะคะน้ำหวานก็ยังไม่ให้ลงไม่ให้อะไรนะคะ น้ำมูลก็ขึ้นมากเลยค่ะขึ้นเยอะเลยเนาะควรเมฆเนาะ
ครับ
ขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะคะระดับ ถ้าตรงนี้ไม่สูงนะคะท่วมแล้วนะคะนี่
ครับผม
ถ้าที่ตรงนี้นะคะระดับที่ตรงนี้ไม่สูง ท่วมแล้วค่ะ คนโจ้ไปไหนอ่ะ
น่าจะไปตัดหญ้าแล้วครับผม
อ๋อจะไปตัดหญ้าให้สาวสวยร่างใหญ่ของเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวพาพี่ๆ FC ไปดูเชือกอื่นๆนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้อง
ไปไหนคะ
FC ครับผมทุกท่านครับผมสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีมีสุขทุกทั่วหน้าครับผมสวัสดีมีข้ามาหน้าฉันสวัสดีแล้วดีชั่วคีวันสวัสดีทุกวันสุขสันต์เอ่ยครับ
เบ้ย ดูคารมของคนอ้วนนะคะ
ครับผม
สาวเยอะนะคะนี่
สาวโฮเย่ครับผม
แฟนบอ
มีแฟนแล้วครับผม
วันนี้จะเปิดตัวแฟนไหม
ก็ที่ให้เพื่อนถ่ายคลิปให้ครับผมวันนี้
แต่ว่า เราจะไปเปิดตัวแฟนคนอ้วนกันนะคะวันนี้
ครับ ให้เพื่อนถ่ายคลิปให้น้ำครับ
เดี๋ยวแม่แม่พี่พี่ FC จะได้เห็น คนสวยๆของแม่ภูผานะคะวันนี้ค่ะ
แฟนคลับครับ ครับผม เราดูได้เลยนะครับผมประมาณสักช่วงบ่ายๆครับผมช่วงบ่ายๆ
วันนี้เราก็จะซูมหน้าคนอ้วนให้พี่ FC
เป็นยังไงมาซุ่มไก่แต่ครับผมก็อยากอายพี่น้อง FC กันเลย
ไม่ต้องอายค่ะหล่อขนาดนี้ค่ะ
อยากอายอยู่ครับ แต่ว่าเห็นแต่ว่าส่งโจรนี่ก็ใจดีนะครับเด้อ
แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็กี่เชือกคะวันนี้ร่วมขบวนแห่
ก็ยังไม่แน่ใจครับผม มันยังระบุไม่ได้ครับเพราะว่า เขาก็มาเรื่อยๆอยู่ครับผม
จ้า
ชาวช้างก็ ถ้าตอนนี้ยอดนะครับผม จะแจ้งยอดของกฐินนะครับ
รวมทุกช่องเลยเนาะ
ครับเราในช่อง
เอายอดแต่ละช่องดีกว่าค่ะ
ยอดแต่ละช่องเหรอ
เพราะว่าเราบวก
ย อดของช่องพังน้ำหวานเท่าไหร่ครับ
500คะแนนจ้า
500คะแนนครับแต่ของ
จ้า
ซีดอ คุณเงิน 12,000 คะแนนครับผม
12,000 คะแนน
ครับ 12,000 คะแนนครับผม
และช่องไฟภูผาล่ะคะ
ช่องภูผาบ่มีจักคะแนนเลยครับผม
ช่องคำหมื่น10,000
ครับช่องคำหมื่นกับ10,000ครับผม
คะแนนค่ะ ค่ะ
ช่อง
จะมากจะน้อยจะไงแล้วก็
คำเงิน ครับ
พี่ FC ก็
ซอยกันก็ครับผมพี่น้อง
ซอยกันคือเก่าค่ะพี่น้องเราไม่ว่ากันค่ะจะมากจะน้อยนะคะ
ครับ ซอยกันก็ครับบ่ว่ากันครับผม มีเล็กเท่ากับซอยตามเล็กแหละครับผมมีหลายกับซอยตามหลายครับผมการทำบุญครับผมไปบังคับกันบ่ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไป รวมยอดกันที่วัดหรือคะหรือที่ไหนคะ
เราจะไปตั้งอยู่ที่บ้านของพังคำหมื่นครับ
อ๋อเราจะไปตั้ง
ครับ
ที่บ้านของพังคำหมื่นกันนะคะ
พังคำหมื่น ครับ
เริ่มขบวนแห่กันตรงนั้นนะคะ
เรื่องขบวนแห่ครับผม
ค่ะเดี๋
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย
ยวก็มีเดี๋ยวก็เห็นภาพเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ควันอ้วนวันนี้แต่ละช่องก็จะถ่าย
ก็ติดตามสุมท่าทรายเองเลยครับผมครับ
ใช่ค่ะ
ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่า ตอนนี้ก็ สุมท่าทรายของเราก็จะเหมือนจะท่วมแล้วครับผม กลัวน้ำท่วมมากเลยช่วงนี้
ต้องมาดูเรื่อยๆนะคะ
ต้องมาดูเรื่อยๆต้องมาดูเช้าๆด้วยครับ
ค่ะ
ถ้ามาช้านี้ก็ กลัวครับ เราต้องมาดูเช้าๆกลัวน้ำท่วมครับตอนช่วงนี้น้ำก็จะมาจากโคราช
ค่ะ
ด้วยครับกลัวท่วมสุมท่าทรายของเราครับผม เราก็ต้อง
ก็ดูกันไปนะคะ
ครับ ดูแลช้าง ทุกๆเชือกช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันครับผม
ค่ะ วันนี้รู้สึกอิ่มบุญเนาะคนอ้วนเนาะเหมือนมันรู้สึกแต่เช้าเลยค่ะ
ครับ ครับมันรู้สึกแต่เช้าเลยแล้วเหมือนรู้สึกจะโชคดีด้วยครับผม
เนาะผู้ผาจะให้โชคแม่กับพ่อกับพี่ FC ไหมเนาะ
แน่นอนครับ ภูผา
เดี๋ยว ผู้ผาเดี๋ยวจะพาพี่ FC นะคะไปทักทายน้องภูผากันนะคะ
ครับเดี๋ยวภูผาก็เดินมาครับผมให้คนลิงไปเอามาอยู่ครับผม
ค่ะไปเอาอะไรมาคะ
ไปเอาช้างครับ
<laughs> ไม่ใช่เอาอะไรมานะคะ
ไม่ครับเอาช้างมาครับ
ค่ะ
ช้างตัวใหญ่ครับผม ช้างมีงาด้วยนะครับภูผามีงาด้วยครับผม
คนอ้วนเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ
ครับ
ก็ เป็นคนที่อารมณ์ดีหยอกย้อนน้องๆเก่งนะคะ
อารมณ์ดี ครับผมก็หยอกย้อน น้องๆคนถ่ายรูปให้ด้วยครับตอนนี้ คนนุ่นครับ
ค่ะ
ไม่ต้องยิ้มครับคนนุ่นครับไม่ต้องยิ้มครับ
ค่ะ
เราไปดูบรรยากาศของกวนลอยเก็บขยะบอกกันครับเลย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องภูผานะคะ คนตาลเป็นคนเอาน้องภูผามาจากกกหลักตอนกลางคืนค่ะ ภูผาทักทายพี่ FC หน่อยเร็ว ภูผา
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับก่อน
ครับ
<laughs> น้องภูผาก็ สปาโคลนเหมือนกันนะคะ นี้น้องภูผาก็อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะ กินเก่งนะคะน้องภูผา ใส่เล่นแต่เช้าเลยนะคะนี่สปาโคลนเลย อารมณ์ดีเลยค่ะน้องภูผาเล่นนะคะแล้ว ตอนนี้เล่นแล้วค่ะ
เป็นหยัง
ค่ะน้องภูผาก็จะมาทักทายพี่น้ำหวานนะคะ เขาก็จะทักทายกันนะคะ เขาก็จะมาสวัสดีตอนเช้าภูผา สวัสดีตอนเช้าพี่น้ำหวานนะคะตอนนี้เขาก็จะพูดแบบนั้นนะคะถ้าเป็นคนค่ะ เขาจะทักทายกันค่ะ ทักทายกันเสร็จเขาก็จะเดินไปกินหญ้านะคะ ค่ะก็ฝากพี่ๆ FC นะคะช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะเพื่อเป็นแรงใจให้ทำคลิปดีๆมาให้พี่ๆ FC ได้ดูนะคะ ขอสวัสดีก็ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ